ครับ อันนี้เป็นเหรียญ มงคลชัยนะครับ สร้างปีห้าหกนะครับ ที่ลอง เอาขวานฟัน ทั้งมีดยิงเออไม่ใช่ปืนยิง นะเอามีดฟันแล้วก็ขวานฟันนะครับเหรียญนี้นะฮะรุ่นนี้จานมือนะจะมีรอยยันเอ่อรอยจานเห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงที่ที่อาจารย์เขาจานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมจะชี้ให้ชม นะครับเนี่ยนะตรงประมาณนี้เนี่ยอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นพุทธคุณสุดยอดของวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สร้างปีห้าหกนะใน YouTube มีที่ลองนะครับทำไมว่าพิเศษเนี่ยรุ่นนี้นะลอง ของปีธนชัยรุ่นห้าสี่นะอันนี้ห้าหกนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะยกแล้วกับนี่นะฮะนี่จานมือนะ เห็นไหมฮะมันจะท้อนนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าหลังเรียบนะครับพุทธคุณนี่สุดยอดนะครับอันนี้ลองไม่รู้จะลองยังไงแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นอยู่นะฮะอย่างเนี้ยที่จริงแล้วเราไม่ค่อยได้นำมาโชว์นำมาเปิดให้เท่าไหร่นะคนผู้ชมจะเห็นนะโดยมากก็ส่วนเป็นของชนะชัย นะฮะ ชนะชัยเนี่ยนะออกปีห้าสี่อันนี้ออกปีห้าหกไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันว่าสุดขลังสุดยอดอีกเหรียญหนึ่งนะครับพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะมันสะท้อนนิดหนึ่งเนี่ยนี่เขาจานมือพระอาจารย์ทีเล็กจานด้วยมือเลยเรียกว่าสุดขลังแล้วก็ลอง นะครับ เอ่อมันเราไม่ได้เอาภาพมาให้ชมหรอกฮะเพราะตอนนี้เขาห้ามชมภาพ ในเรื่องของการลองของนะลองต่างๆนะลงเอามาลองแล้วไปทำนะอันตรายมากฮะเอ่อพระอาจจะโดนโดนสึกหรือย้ายวัดเลยเดี๋ยวเขาไล่ไปอยู่ที่อื่นนะ นะฮะนี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชมนะครับทำอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวนี้นะเขาเรียกว่ามาอวด อุตริหรืออวดอ้างต่างๆเนี่ย ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผมให้ผู้ชมได้ชมนะสวยงามนะเป็นทองทิพย์ครับเป็นทองทิพย์จะออกนิดหนึ่งนะครับเห็นไหม สวยงามมากเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะมีรหัสมีโค้ดอยู่ข้างล่างด้วยท่านผู้ชมนะชัยมงคล รุ่นน้องของ ชัยชนะ นะครับชัยมงคลเนี่ยเป็นเหรียญที่เมตตาเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะท่านผู้ชมนะอันนี้ที่จานมือนะครับราคาก็อยู่ที่ยังอยู่ที่หลักพันอยู่นะยังพอจับได้ครับเหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะนะ จะบอกเหลือไม่เยอะแล้วครับก็มาติดต่อมาเช่าทางที่วัดเหล่านี้แหละครับที่เขาสุนโม อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ฮะความสวยงามนะครับเดี๋ยวนี้เขานิยมทางจานมือนะเป็นลายเซ็นหรือเป็นยันของพระอาจารย์นะครับแต่ละวัดแต่ละอย่างเนี่ยมีเยอะที่เขาทำกันอันนี้ก็คือเหรียญของพระอาจารย์ตีเล็ก นะปัญญาสาโลแห่ง สำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมนะพูดอย่างนี้คงจะรู้จักกันในในในทางของ YouTube อยู่นะครับมีการปลุกเสกของแต่ละครั้งเนี่ยต้องลองเจ้านี้นะครับสถานที่แห่งนี้ต้องลองนะครับเดี๋ยวนี้ลองไม่ได้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะลองไม่ได้เพราะอาจารย์บอกว่าทางเบื้องบนหรือทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาห้ามลอง ห้ามทำอย่างนี้นะครับก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ลองไม่ได้ทำกันมานะครับเป็นข้อปฏิบัติมาตั้งแต่ปีห้าหกแล้วนะครับบางคนบอกเอ้ยไม่เห็นภาพที่ลองลองลองอยู่แต่ว่าไม่ทำภาพให้ทำภาพให้ดูไม่ได้เอาภาพออกมาไม่ได้ลง YouTube ไม่ได้ลง Facebook ไม่ได้ลงอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะมันมันล่อแหลมนะครับมันเป็น ที่เชิญชวนให้คนสร้างในระบบที่ล่อแหลมอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ รุ่นชัยมงคลนะอันเนี้ยรุ่นชัยมงคลนะครับหลังเรียบ นะครับมีทั้งหลังเรียบแล้วก็หลังเป็นยันนะเดี๋ยวผมให้ผู้ชมอาจารย์เขาจะทำสไตล์เนี้ยสไตล์เนี้ยเยอะนะครับรุ่นธนชัยก็จะสไตล์เนี่ยหลังเรียบกับหลังยันอันนี้จะเป็นหลังหลังหลังเรียบนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหาหลังยันให้ หลังเรียบเนี่ยจะกล่องสีเขียวนะ ถ้าหลังยันเนี่ยจะกล่องสีแดง นะครับแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ให้ผู้ชมได้ชมอันนี้จะออกเป็นทองทิพย์นะท่านผู้ชมจะเอ่อมันจะสะท้อนสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์เนี่ยมีมากมายนะครับของแผ่นดินไทยเราเนี่ย นะท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้เหมือนกันไหมฮะ เนี่ยนะครับ นี่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้จะไม่มีโค้ดรหัสท่านผู้ชมเห็นไหม นะชัย ชัยมงคลเหมือนกัน นะอันนี้เหรียญตรงนี้จะมีโค้ดนะครับอ่ะเดี๋ยวผู้ชมดูด้านหลังเนี่ย อันนี้ด้านหลังเห็นไหมเป็นยันอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ แตกต่างกันนะ แตกต่างกันแม้แต่ราคาก็แตกต่างกันอันนี้หลังเรียบเห็นไหมครับ หลังเรียบนะครับอันนี้ อันนี้ไม่ไม่เรียบ เห็นไหมเนี่ย นี่ให้ให้ชมกันแบบ แต่ว่าท่านอาจารย์ที่จานเนี่ยแบบเนี้ยคือจานยันแบบนี้เลย แบบเดียวกันนี้เลยลงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม หลังไม่เหมือนกัน นะครับการต่อโค้ดก็มีต่อโค้ด เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ท่านจานทั้งหน้าทั้งหลังนะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ท่านจานนะครับตรงนี้ก็ท่านจานเนี่ย ทุกอย่างข้างหน้าเนี่ยบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับบล็อกเดียวกันอยู่ที่ตรงนี้กับโค้ดยิงเลเซอร์กับโค้ดตรงนี้เนี่ย ทำไมไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่เหมือนกันด้วยเหตุผลประการใดนะครับคือวัตถุมงคลแต่ละชิ้นเนี่ยที่ทำไม่ให้เหมือนกันเนี่ยอันนี้อันนี้กล่องของอันนี้นะ ผมให้ดูทั้งกล่องเลยนะครับ อันนี้กล่องอันนี้ นะฮะอันนี้จะกล่องสีเขียวนะเดี๋ยวผมหากล่องให้ นะครับก็จะเป็นรูปอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวหากล่องสีเขียวให้ ที่ผมไว้ตรงนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่ไงกล่อง เนี่ยกล่องนี้อันนี้กล่องนี้ เห็นไหมจะมีผ้าอยู่ที่ผมเอาออกจากกล่องไป นะครับ เนี่ยอันนี้กล่องนี้นะเนี่ย เก่าจัดจนเนี่ยฟุตแตกแล้ว กล่องสีเขียวกับกล่องสีแดงนะครับไม่เหมือนกัน นะเดี๋ยวปิดให้ชมเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้คืออย่างนี้ นะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย ห้าหกเหมือนกันนะครับปีเดียวกันปีเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าหลังยันไม่เหมือนกัน นะครับกล่องไม่เหมือนกันเท่านั้นเองกล่องสีเขียวกับสีแดง นะครับปีห้าหกเหมือนกันนะรุ่นมงคลชัย นะครับแตกต่างกันตรงไหนหรอแตกต่างที่หลังยันนะฮะแล้วก็แตกกันที่กล่องเนี่ยนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมได้ชมเห็นไหม เนี่ยเปิดกันให้ดูง่ายๆเลยนะของอาจารย์ตีเล็กนะครับแล้วก็ยังมีตะกรุดด้วยนะ ชมนี่ก่อนชมผ้าก่อนเดี๋ยวก็ชมตะกรุดนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยหลัง หน้าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับจานกับที่ไม่จาน นะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือเหรียญมงคลชัย นะครับ ให้ผู้ชมได้ชมนะก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้คือปีห้าหกนะครับ อันนี้จานมือเห็นไหมท่านผู้ชมจะมีรอยจานมืออยู่ นะปีห้าหกเนี่ยอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างข้างหน้าเหมือนกันนะ เหมือนกันหมดนะครับ นะอันนี้เป็นทองทิพย์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะหลังนี่เหมือนกันข้างหน้าจะเหมือนกัน นะฮะเนี่ย นะครับ เหมือนกันขนาดนี้เลย เนี่ยเห็นไหมความหนาความบางทุกอย่างเหมือนกัน มงคลชัย นะครับเอาให้ดูง่ายๆนะครับ นี่ นะท่านผู้ชมจะเห็น เห็นรูปแบบลักษณะ อืมนี่ให้ดูกันแบบนี้เลยไลฟ์สดให้ดูเลย นะครับนี่เห็นไหมผู้ชมไหม หลังเรียบกับหลังไม่เรียบถามว่าเขาแตกต่างกันยังไงองค์พระองค์เดียวกันเลยด้านด้านซ้ายมือกล่องสีเขียวเนี่ยเขามีจานอยู่ด้านซ้ายมาตรงไหล่อ่ะ สองจุดนะครับแล้วก็มีรหัสโค้ด นะครับแล้วก็เห็นไหมก็แตกต่างกัน ราคาก็แตกต่างกันนะ ไม่ได้แตกต่างเพราะของราคาก็แตกต่างกันนะครับ มงคลชัยก็ยังอยู่หลักพันอยู่นะฮะ หลักพันยังพอหาได้อยู่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นมงคลชัยนะครับหลังไม่เรียบอันนี้หลังเรียบนะครับนี่หลังเรียบเนี่ยเห็นไหมมงคลชัย พุทธคุณเหมือนกันนะครับอันนี้ลองแล้วนะอันนี้ลองหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ ในในคลิปที่การลอง นะครับ เราไม่สามารถให้ได้ได้ดูเยอะขนาดนั้น ได้ดูพอประมาณนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยนะฮะ เหรียญจานจานมือกับไม่จานให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยฮะมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับอันนี้หลังเรียบ โดยมงคลชัย นะครับเหรียญมงคลชัยนะครับของพระอาจารย์ตี๋เล็กเขาสุนะโม นะครับท่านผู้ชมนะครับส่วนเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเสือเพ่นนะเนี่ยรุ่นรุ่นเสือเพ่นมีนี่อันนี้เห็นไหมจะมีเสือเพ่นด้านล่าง นะครับ ราคาเท่ากับอันนี้นะครับอันนี้จะแพงกว่านะครับหลังเรียบจะแพงกว่าเสือเพ่น นะครับเสือเพ่นกับ กับเหรียญเนี้ยนะฮะเสือเพ่นกับ มงคลชัยเนี่ย เสือเพ่นออกที่หลังนะ เสือเพ่นจะเป็นการออกของปีที่หลัง นะครับปีใหม่ๆนี่เองเลย นะครับออกปีที่ใหม่ๆเนี่ยนะฮะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับ เสือเพ่นออกปี หกสอง นะครับเสือเพ่นออกปีหกสองนะท่านผู้ชม เนี่ยรุ่นเนี้ยออกปีหกสองนะผมจะบอกให้ไม่ได้บอกให้ดูเลยเนี่ยรุ่นเนี้ยจะมีเสือเพ่นด้านหลัง นะครับให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยนะฮะอันเนี้ยออกปีหกสองเขาเรียกว่ารุ่นเสือเพ่นเสือยังไม่อยู่เลยเสือหนี บางคนบอกจะดูข้างหลังนะฮะเสือเพ่นกับชุดเนี้ยตัวเนี้ยเหมือนกันนะราคาเท่ากัน นะครับราคาเช่าบูชาที่วัดเนี่ย นะครับราคาเท่ากันนะครับ เเดี๋ยวให้ให้ผู้ชมได้ชม ดูหลังฮะเหรียญเนี่ยจะจะเป็นสไตล์เนี่ยเนี่ยด้านหลังของเสือเพ่นนะฮะ ผู้ชมเห็นไหมผมให้ให้ชมใกล้ๆเลยเนี่ยด้านหลังของเสือเพ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับเสือเพ่นออกปีหกสอง หกสอง หกสามปีที่แล้วเนี่ย นะฮะ อันนี้ออกปีที่แล้วกว่าๆนะครับหกสอง นะครับเป็นเป็นของเสือเพ่นนะครับหกสองดูยังไงเหรอ ดูยังไงถึงเป็นหกสองใช่ไหมก็เขาบอกวันที่ไว้ไง เออจะไปยากอะไรกับการดูนะฮะก็บอกวันที่ไว้เราก็ดูตามวันที่ เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเสือเพ่นเห็นไหมเป็นรูปเสือเพ่น ให้ดูแตกต่างกับ ชัยมงคลรุ่นหลังเรียบนะหลังเรียบอาจารย์จะจานมือเห็นไหมท่านผู้ชมไหมเนี่ยก็เป็นรอยจานมืออยู่ นะครับเสือเพ่นตรงนี้ออกปีหกสองให้ให้ชมเลย อืม ให้ชมวันที่พศวันเดือนปีเกิดไปเลย เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เสือเพ่นออกใหม่ๆเลยรุ่นใหม่ๆเลย เห็นไหม หกสองแน่ๆชัดๆนะครับตรงนี้ให้ผู้ชมได้ชม นะฮะที่ที่พูดถึงเนี่ยคือเหรียญมงคลชัยหลังเรียบเนี่ยตอนนี้ที่เขานิยมกันนะที่เขานิยมกัน นะครับราคา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถามว่ามีมีให้ได้เช่าไหมที่วัดพอมีให้เช่าอยู่นะครับ นะราคาอยู่หลักพันนะฮะราคาอยู่หลักพันนะครับยังมีให้เช่าอยู่นะครับเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเป็นของที่วัดเขาสุนโมหรือสำนักสงฆ์หรือสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมเนี่ยท่านผู้ชม นะครับให้ผู้ชมได้ชมเหรียญที่หาชมยาก นะครับผมจะพยายามจะให้ได้ดูดูความละเอียดของเหรียญเรื่องข้องใจจะถามก็ถามได้นะจะตอบให้ถ้าตอบได้จะตอบเลย นะถ้าไม่ตอบเดี๋ยวส่งจดหมายไปตอบแล้วกันนะครับอันนี้คือเหรียญมงคลชัย นะหยิบทีละเหรียญให้ชมเนี่ยเดี๋ยวเขียนไว้ฮะ เออชัยมงคลแหม่มงคลชัยเอากลับกันฮะโตซะแล้ว หลังเรียบนะอันเนี้ยเป็นสีกล่องสีเขียวจะเป็นหลังข้างหลังจะเรียบนะ นะครับถ้ากล่องแดงจะเป็นหลังที่เป็นยันปั๊มเป็นยันนะครับชัยมงคลเหมือนกัน นะครับ เท่าเหรียญนี้นะออกปีหกสองอ่าเหรียญเสือเพ่นเนี่ย เอาทีละเหรียญเนี่ยผู้ชมจะไม่งงเดี๋ยวเอาเอาเอาว่ากันเป็นทีละเหรียญดีกว่าจะไม่งงสับสนเอาเราเอาพูดถึงปีหกสองก่อนเลย นะครับท่านผู้ชมเนี่ยปีหกสอง นะครับอันนี้ปีหกสามปีที่แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่ารุ่นเสือเพ่น ทำไมเสือมันตัวเล็กจัง ดีนะมันยังวิ่งได้ นะ เหรียญรูปแบบใหม่ฮะ ออกมนมนกลมๆเนี่ยถ้าหาใส่กรอบจะยากนิดนึงนะฮะต้องสั่งพิเศษนะเนี่ย ถ้าใส่กรอบจะยากนะครับ เนี่ยฮะ ข้างหลังใช่ไหมอยากดูข้างหลังใช่ไหมครับ อ่าบอกมาได้นะอยากดูตรงไหนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกประเด็นเลยวันนี้คุยเรื่องของเขาสุนโมกันยาวเลยเขาสุนโมนะฮะเนี่ยนี่ด้านหลัง ด้านหลังยันเสือเพ่น นะ เนี่ยนะครับอันนี้คือด้านหลัง นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูป อย่างที่เห็นที่ผมให้ดูที่แรกเนี่ยด้านหน้าด้านหน้านี่นะ อันนี้ด้านหน้าเห็นไหม เนี่ยก็มันสแกนนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นี่นี่ทั้งกล่องโดยรวมเลย กล่องโดยรวมนะท่านผู้ชมกล่องโดยรวมเนี่ยกล่องโดยรวมสแกนเข้าไปแล้วปั๊บเข้าไปนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับอาจารย์ตีปัญญาสารโล นะครับเนี่ยนะฮะสำนักเขาสุนโมชนแดนเพชรบูรณ์ สร้างปี สองห้าหกสอง สร้างในวาระวันเกิดของท่านนะ พฤษภาเนี่ยเป็นวันเกิดของท่านอาจารย์ตีเล็ก นะครับอันเนี้ยนี่คือหกสิบสองรุ่นเสือเพ่นนะผ่านไป นะครับเอามารุ่นนี้ต่อนะครับรุ่นนี้รุ่น ชัยมงคลเนี่ยชัยมงคล หลังไม่เรียบหลังปั๊มยันนะครับหลังปั๊มยัน นะครับนี่หลังปั๊มยันให้ดูยันเลย อันนี้ปั๊มยันร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมปั๊มยันนะครับ ออกปีห้าหก ห้าหก ห้าหกก็ยังไม่ถึงหกสองเนาะห้าหกนี่ถือว่าเก่าอยู่นะ นะครับ เอ่อ เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยปั๊มยันนะจะเป็นอย่างนี้ เป็นยันยันส่วนตัวท่านที่ท่านเขียนมาเนี่ยท่านไปนั่งธุดงค์แล้วก็ยันตรงเนี้ยมันลอยขึ้นมาในในนิมิตของท่านที่นั่งสมาธิเนี่ยเป็นเป็นสีแดงเลยเป็นรูปยันอย่างนี้เลยท่านเลยเอามาเขียนนะเขียนแล้วก็กลายเป็นมหาอุดถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมประวัติโดยย่อท่านเล่าไว้ให้ฟังไว้อยู่นะครับแล้วก็เป็นมหาอุดที่สุดยอดของวัตถุมงคลในยุคนี้ แห่งเขาสุนโมนะครับเหรียญพวกนี้ลองหมดแล้วจากปีห้าหกนะเพื่อนับถอยหลังไปเลยนั่นกี่ปีปีห้าหกไล่ไปตรงนี้นะก็ เกือบจะสิบปีเหมือนกันเนี่ยคือเหรียญจากปีห้าหกนะ ชัยมงคล นะครับเนี่ยแตกต่างกันตรงนี้ใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเหรียญตัวนี้ดีฝ่าเหรียญของ หลังเรียบปีห้าหกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปีห้าหกเหมือนกันนะครับปีห้าหก นะครับเป็น ชัยมงคลปีห้าหกนะครับมีโค้ดมีโค้ดมีรหัสหมดเลย นะครับอันนี้หลังเรียบ หลังเรียบเนี่ยคือจานมือนะภาษาชาวบ้านเขาภาษาพระภาษาที่เขานิยมชมชอบกันเนี่ย เนี่ยคือจานมือใช่ไหมเป็นรอยจานจานที่เป็นรอยเขียนเป็นยันส่วนตัวยันที่ยันที่เขียนแบบเนี้ยนะฮะแตกต่างกันตรงเนี้ยนะครับแตกต่างตรงนี้ราคาก็แตกต่างกันนะ อันนี้หลักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท พันกว่าบาทอันนี้ก็อยู่ประมาณสามพัน นะครับแต่จำไม่ผิดนะสามพัน นะครับถ้ายังไม่คงไม่ปรับขึ้นอะไรนะครับมาเช่าได้ที่วัดเนี่ยฮะเขาสุนโมหรือจะสั่งจ่ายไปทางก็ได้หรืออะไรก็ได้สะดวกสบายที่วัดนั้นสบายใจแล้วกันไม่สบายใจก็ไม่ต้องเช่าไม่ต้องหาสบายใจก็เช่าไปนะครับเป็นเป็นวัตถุมงคลที่ยึดเหนี่ยว นะครับกับ วงการของ ประเทศไทยแล้วก็วงการของวัตถุมงคล อันนี้คือ หลังเรียบนะครับพุทธคุณนี่สุดยอดไม่ต้องพูดถึงเนี่ยแม้จะมีรอยยันอยู่ฮะเก็บไว้ฮะมีโค้ดตัวเขาต่อโค้ดอยู่ไหมเนี่ยเห็นไหมจุดสองจุดตรงเนี้ยมันเป็นการต่อโค้ด ต่อโค้ดไว้นะครับเนี่ยเพื่อจะได้เป็นของที่ระลึกแล้วมีที่มาที่ไป นะครับท่านผู้ชมเนี่ยขอฝากไว้ สามเหรียญเนี่ยแต่มันมีเหรียญใหม่อยู่เนี่ยปีอันนี้ปีห้าหก หลังเรียบ อาจารย์ตีเล็กเขาสุนโมนะครับอันนี้หลังเป็นยันหลังเป็นยันไม่เรียบนะครับเป็นปั๊มนะครับเนี่ยออกปีห้าหกเหมือนกันเนี่ย ให้ชม เออไม่ได้โกหก ไม่ได้โม้ด้วยไม่ว่างจะโม้ นะครับอันเนี้ยปีห้าหกอันนี้ก็ปีห้าหก นะอันนี้ปีเอามาขยับมา เรียกกันมาสิจ่ายอับดุลเอ้ยเอ้ย อันนี้ปีห้าสองเห็นไหมต่างกันไหมฮะ ปีห้าสองรุ่นเสือเพ่น แต่ผมจะชอบนะผมชอบปีห้าหกอ่ะปีห้าหกนี่ลองนะลองลองลองเยอะเลย มีการลองมีการรูปแบบต่างๆนะปีห้าหกเนี่ย นะครับท่านผู้ชมลองแบบเต็มที่เลยเต็มพิกัดเนี่ยให้ผู้ชมได้ชมเต็มเหรียญเลย นะครับ นี่วัตถุมงคลที่สุดยอดบางคนชอบผ้าใหม่ก็องค์นี้นะถ้าเก่าหน่อยเนี่ยสององค์เนี่ยนะครับหลังเรียบเขาก็ฮิตนะเป็นลายเส้นเป็นลายมือของอาจารย์ฮะลายเส้นที่ท่านจดไว้เขียนไว้เนี่ยพุทธคุณสุดยอดในเรื่องของวัตถุมงคล สำนักสงฆ์เขาสุนโมพระอาจารย์ตีเล็กปัญญาสาโล อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมขอฝากไว้ถ้าใครสนใจเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยเรามีที่วัดเนี่ยมีให้เช่าไม่ใช่เราที่วัดนี่มีให้เช่าเพื่อร่วมสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่งบประมาณก็นู่นแหละฮะสิบแปด สิบเก้าล้านนู่นแหละครับเลขกลมๆนะผู้ชมขอฝากไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยว เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุยกันต่อในรุ่นอื่นต่างๆมีพระเยอะเลยตอนนี้ฮะตามวัดที่มาให้ดูเราก็จะชมเราก็จะดูนะครับสิ่งมงคลต่างๆตรงนี้นะ